อ่ะ มาว่ากันต่อนะครับ ในหัวข้อต่อมาหัวข้อที่สามนะในเรื่องการสื่อสารและการให้ความรู้กับคนขายนะครับ มีข้อกำหนดบทความว่าอย่างไรบ้าง มาดูในเรื่องการสื่อสารกับคนขายก่อนนะครับ แน่นอนครับชัดเจนนะในหนังสือเขาบอกว่าต้องมีการกำหนดให้มีฝ่ายงานที่ทำหน้าที่และรับผิดชอบในการสื่อสารและการให้ความรู้กับคนขายที่ชัดเจน ต้องมีฝ่ายงานรับผิดชอบเฉพาะนะครับ ฝ่าย commu ฝ่าย training ต่างๆนะครับ เนื้อหาที่ใช้สื่อสารกับคนขายต้องครบถ้วนถูกต้องนะต้องครบถ้วนต้องถูกต้องไม่ใช่บอกไปแค่คร่าวๆกองทุนนี้ให้ผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ เนื้อหาอย่างอื่นไม่มีอะไรเลยนะครับอยากรู้ไปหาเอาเองอยากคุยกับลูกค้าก็ไปหาเอาเองเพิ่มเติมไม่ได้นะครับการให้ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตลาดทุนเนื้อหาต้องสอดคล้องและถูกต้องตามข้อมูลของผู้ออกผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ต่างๆตลาดทุนนะครับใครเป็นคนออกถ้าเป็นตราสารหนี้บริษัทไหนเป็นคนออกนะครับข้อมูลต้องถูกต้อง การใช้ช่องทางและรูปแบบการสื่อสารที่เหมาะสมนะกับเรื่องเนื้อหาอุปกรณ์และพฤติกรรมการรับสื่อของคนขายเพื่อให้การสื่อสารได้ผลจริงมันต้องมีกำหนดรูปแบบวิธีการในการจะใช้ช่องทางนะครับรูปแบบนะต้องดูว่า พนักงานหรือคนที่จะให้คำแนะนำการลงทุนเนี่ยนะครับเขาสามารถรับสารได้ในในช่องทางไหนสะดวกสุดนะครับสื่อสารโดยผ่านอินเทอร์เน็ตสื่อสารโดยผ่านคลิปนะครับแต่ไปสื่อสารกับคนที่อยู่ต่างจังหวัดในเชิงไกลอาจจะมีปัญหาเรื่องเอ่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตบ้างอะไรมันก็อาจจะไม่เหมาะสมนะครับเนื้อเรื่องต่างๆอุปกรณ์นะครับพฤติกรรมของคนขายเนี่ยนะครับเพื่อง่ายๆนะครับเราต้องประเมินตัวเองว่าเราสื่อสารแบบนั้นเนี่ยผู้รับจะสามารถเข้าใจได้ไหมนะมันต้องมีการ จัดการอย่างเป็นระบบจัดการอย่างถูกต้องให้มันเหมาะสมด้วยนะครับและทั้งนี้เมื่อสื่อไปแล้วไม่ใช่ก็บอกว่าฉันทำไปแล้วอ่ะฉันก็ส่งไปแล้วอ่ะทำคลิปแบบนี้ก็ทำไปแล้วส่งเอกสารไปแล้วเนี่ยนะครับเธอจะรับได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่ได้มันต้องมีการวัดผลสำเร็จของการสื่อสารและการให้ความรู้ด้วย ต้องมีการวัดผลด้วยนะครับก็คือวัดผลยังไงอาจจะต้องมีการสอบทานความเข้าใจของคนขาย สื่อสารไปแล้วอาจจะมีการทำ post test นะครับว่าเข้าใจจริงหรือไม่นะครับหรือพอสื่อสารไปแล้วในเรื่องวิธีการขายตัวของบริษัทเองนะครับอาจจะต้องมีการเข้าไปทำ mystery shopping นะครับไม่ลองดูซิเป็นลูกค้าจำลองนะครับไปดูว่าหลังจากสื่อสารไปแล้วพนักงานของเราเนี้ยขายอย่างถูกต้องไหมนี่ต้องมีการวัดผลสำเร็จด้วยด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งนะครับ มีกลไกการสื่อสารที่ครอบคลุมถึงผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับการขายผลิตภัณฑ์ที่มีโอกาสให้บริการกับลูกค้าด้วยเห็นไหมต้องมีกลไกการสื่อสารที่ครอบคลุมถึงคนอื่นด้วยนะ ที่เกี่ยวข้องซึ่งมีโอกาสที่จะให้บริการกับลูกค้า อย่างเช่นอะไรครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อย่างเช่น หน่วยงานที่เป็นเคาน์เตอร์นะครับ หน่วยงานที่เป็นรับชำระเงินอย่างเงี้ยนะครับ ที่ให้บริการลูกค้าอย่างเงี้ยนะครับ customer service อย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนาะลูกค้ามาถึงที่อย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องประเมินด้วย เพราะบางครั้งลูกค้าอาจจะไม่ได้มาทำธุรกรรมในเรื่องการจ่ายเงินอย่างเดียว ลูกค้ามาปุ๊บ ลูกค้าก็อาจจะมีการสอบถามถึงตัวผลิตภัณฑ์ที่ลูกค้าซื้อไป หรืออาจจะสอบถามถึงผลิตภัณฑ์อื่นที่บริษัทมีนะครับ เพราะฉะนั้นต้อง concern ถึงประเด็นนี้ด้วยว่าใครบ้างผู้ปฏิบัติงานใครบ้างนะครับ ที่ที่มีโอกาสที่ต้องให้บริการหรืออาจจะต้องเจอกับลูกค้า ต้องมีการสื่อสารเรื่องเหล่านี้ไปให้ครบถ้วนด้วยนะครับ ประเด็นต่อมาเห็นไหมเช่นผู้ที่ทำหน้าที่ในการดำเนินงานด้านเอกสารของฝ่ายขายเนี่ยนะครับคนที่อยู่เหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่ได้รับความเห็นชอบนะก็อาจจะต้องดูขอบเขตของตัวเองว่าเราทำหน้าที่ได้ขนาดไหนนะไม่สามารถที่จะไปแนะนำได้ให้กับลูกค้าได้นะครับ ถึงแม้ทำเอกสารเองก็จริงนะครับ พิมพ์เอกสารเองถามว่าเข้าใจไหมบางทีก็อาจจะเข้าใจทุกเรื่องเลยนะครับ เพราะเป็นคนพิมพ์เองกับมือนี่ แต่ ไม่มีลายเซ็น พอไม่มีลายเซ็นก็แนะนำลูกค้าไม่ได้นะครับอ่ะนี่คือในเรื่องการสื่อสาร ต่อครับ นอกจากในเรื่องการสื่อสาร หัวข้อต่อมาก็คือการฝึกอบรมให้กับคนขาย มีอะไรบ้าง ง่ายๆครับ ไม่ยาก เห็นมาฟังไปเรื่อยๆ ฟังไปเรื่อยๆครับ หมวดที่หนึ่งไม่ยากเลย ต้องมีการจัดอบรมให้ความรู้กับคนขาย แน่นอนชัวร์ ในกรณีการเสนอขายหน่วยลงทุน ผู้ประกอบธุรกิจควรสื่อสารทำความเข้าใจกับบริษัทจัดการ เพื่อให้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดอบรมให้กับคนขายด้วยผมยกตัวอย่างก็แล้วกันบางทีธนาคาร ธนาคารอาจจะไม่ไม่ได้ออกไม่ที่อาจจะนะธนาคารไม่ได้ออกตัวของกองทุนรวมเองมาขาย บริษัทจัดการหรือบลจอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นคนที่ออกผลิตภัณฑ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการสื่อสารกับตัวของบริษัทหรือว่าบลจเนี่ยนะครับ ให้เข้ามาช่วยอบรมให้กับพนักงานด้วย เพราะตัวของบลจเองก็จะเข้าใจตัวของผลิตภัณฑ์นะมากกว่าตัวของยกตัวอย่างนะอาจจะเป็นธนาคารเอง ฝึกวิธีปฏิบัติงานให้คนขายได้ฝึกใช้ภาษาที่ลูกค้าเข้าใจได้ง่าย มันต้องมีการแปลความหมายอะนะครับ เราอาจจะลองเห็นตัวของ Fund Fact Sheet นะครับ และอาจจะเห็นตัวของความเสี่ยงต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ต้องใช้ภาษาที่ลูกค้าคุยได้ง่ายนะครับ ไม่ใช่ไปถึงมาพูดถึงค่า Standard Deviation นะครับ มาพูดถึง Sharpe Ratio Information Ratio นะครับ ลูกค้าก็อาจจะงงได้ เพราะฉะนั้นฝ่าย Training เองเนี่ยก็ต้องมีการจัดการว่าเออนะวิธีการไหนที่จะสื่อสารโดยให้มันถูกต้องให้มันครบถ้วน พูดเป็นภาษาที่ลูกค้าเข้าใจง่ายๆให้ได้ด้วยนะครับ อาจจะทำเป็นบทสนทนานะครับมี dialog ให้นะครับ โดยโดยฝ่ายฝึกอบรมเป็นคนจัดทำเสร็จแล้วอบรมเสร็จแล้วเช่นกันครับ ต้องมีการวัดผลในเรื่องการฝึกอบรมด้วย ว่าคนขายเนี่ยได้รับความรู้และเข้าใจเรื่องที่อบรมเรื่องที่เรียนไปไหมนะครับ วิธีการจัดอบรมนั่นเองบางทีธนาคารเห็นไหมมีสาขาทั่วประเทศ อาจจะพิจารณาจัดอบรมให้ความรู้ผ่านระบบออนไลน์ก็ได้ ปัจจุบันเนาะนะครับเรื่องออนไลน์ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ อาจจะไม่ต้องเดินทาง เพราะเรื่องค่าใช้จ่ายในเรื่องการเดินทางนี่ก็มากโขอยู่นะครับ สาขาทั่วประเทศต้องมาอบรมที่กรุงเทพเพียงอย่างเดียวก็ไม่ไหว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เพื่อให้การสื่อสารเนี้ยนะครับมีประสิทธิภาพและได้ประสิทธิผลมากที่สุด เขาบอกว่าในเรื่องการถ้าจัดอบรมในระบบออนไลน์นะนะครับ มันควรที่จะให้สามารถเนี่ยเห็นหน้าผู้สอนด้วย หรือพูดง่ายๆครับ สด และสามารถที่จะคนสอนกับคนรับเนี่ยต้องสามารถที่จะทำไมครับ สื่อสารกันและกันได้ ไม่ใช่เป็น one way นะครับ ไม่ใช่จะพูดไปอย่างเดียวคนฟังก็นั่งฟัง อยากจะถามอะไรก็ไม่สามารถถามผู้สอนได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นต้องสามารถเห็นหน้าผู้สอนอาจจะมีปฏิสัมพันธ์กันได้ด้วยนะครับ อาจจะเป็นเป็นแชทเป็น text นะครับ หรืออาจจะมีสายในการที่จะสอบถามได้เรียลไทม์ได้ทันทีนั่นคือในเรื่องการจัดการอบรม ให้กับคนขายนะครับ ต่อมาเรื่องกระบวนการขาย sales process ในเรื่องการขาย เขาบอกว่าความพร้อมของระบบปฏิบัติงานในกระบวนการขายมีอะไรบ้าง บริษัทต้องจัดเตรียมคู่มือที่ให้คนขายสามารถเข้าใจบทบาท และหน้าที่ที่ตนควรปฏิบัติให้เป็นไปอย่างถูกต้องและเหมาะสม มีคู่มือลงตัวนับไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มนะครับ โดยสำนักงานกลต.สามารถที่จะขอเรียกดูเอกสารดังกล่าว เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้ คือจัดทำคู่มือแล้วแหละนะครับ แต่บางครั้งกลต.อาจจะขอมาดูว่าตรวจสอบนะครับว่าคู่มือที่คุณจัดทำไปนั้นน่ะมันถูกต้องไหม มันครบถ้วนไหม มันเหมาะสมไหมนะครับ และทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัวของบริษัทหรือผู้ประกอบธุรกิจเองเนี่ยก็ต้องหมั่นตรวจสอบคู่มือที่ให้กับพนักงานเนี้ยให้เหมาะสมและเป็นสถานการณ์ปัจจุบัน มีการอัปเดตอยู่ ตลอดเวลานะตลอดเวลาบ่อยแค่ไหน ก็อาจจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ผลตอบแทนย้อนหลังมีการเปลี่ยนแปลงไป สถานการณ์การลงทุนมีการเปลี่ยนแปลงไป กองทุนนั้นมีการเพิ่มหรือลดหลักทรัพย์สำคัญสำคัญออกเข้าหรือออกแบบนี้นะครับ ก็ต้องมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับอ่านั่นคือคู่มือ ข้อต่อมาเขาบอกว่าต้องมีระบบและเครื่องมือที่ช่วยให้กระบวนการขายเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะมี Help Desk นะครับคอยช่วยเหลือให้คำแนะนำกับคนขาย คนขายไม่เข้าใจนะครับ เอ๊ะ กองนี้เอกสารแบบนี้ต้องทำยังไง ต้องเซ็นไหม ต้องใช้เอกสารอะไรประกอบบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นจะติดต่อใครล่ะ ก็ต้องมีหน่วยงาน support อย่างชัดเจน มี Help Desk คอยให้ช่วยเหลือและให้คำแนะนำกับคนขายด้วยนะครับกำหนดขอบเขตของคนขายให้ชัดเจนนะกำหนดขอบเขต ใครทำหน้าที่ไหนได้ ใครทำหน้าที่ไหนไม่ได้ คุณไม่มีใบอนุญาต คุณก็แนะนำลูกค้าไม่ได้แบบนี้นะครับ Help Desk เอง Call Center เองไม่มีใบอนุญาต คุณก็ตอบเรื่องผลิตภัณฑ์ไม่ได้ คุณอาจจะตอบเรื่อง process ในเรื่องขั้นตอนการทำงานได้ แต่คุณให้คำแนะนำในเรื่องผลิตภัณฑ์ไม่ได้ เพราะไม่ได้มีใบอนุญาต ข้อต่อมาแยกพื้นที่การทำธุรกรรมเงินฝาก อันนี้ตรงๆกับแบงก์เลยเนาะ กับการขายผลิตภัณฑ์ในตลาดทุนออกจากกันอย่างเป็นสัดส่วน เห็นไหม อย่างเช่นธนาคารพาณิชย์ เห็นไหมครับ High Counter รับฝากถอนให้บริการธุรกรรมทางการเงินนะครับ ไม่มีใบอนุญาตก็ขายไม่ได้แน่นอนอยู่แล้ว และถ้าเคาน์เตอร์นั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น High หรือ Low ถ้าเกิดว่ามีการให้คำแนะนำนะครับ ก็ต้องมีการให้มีป้ายหรือแสดงสัญลักษณ์ให้ลูกค้าเห็นได้อย่างชัดเจน ว่านี้นะครับเป็นการขายผลิตภัณฑ์กองทุน ขายตัวขอให้คำแนะนำในเรื่องการลงทุนนะครับ เพราะฉะนั้นหลักง่ายๆครับ ลูกค้าจะได้ไม่สับสนว่า อ๋อ ฉันเดินเข้ามาเนี้ยก็คือการฝากเงินอย่างเดียวใช่ไหมแบบโทษทีมันคือการฝากเงินไม่ใช่การลงทุน คือลูกค้าจะได้แยกให้ออกว่าเออนี่เป็นการลงทุนนะ มีป้ายบอกลูกค้าอย่างชัดเจนนั่นเองนะครับ เรื่องต่อมาอบรมเสร็จแล้วนะครับ มีการกระบวนการขายความพร้อมของระบบเสร็จแล้ว เรื่องต่อมาการคัดเลือกคนขาย การคัดเลือกคนขายมีอะไรบ้าง ก็คือการสรรหาและการคัดเลือกคนขาย ซึ่งพิจารณาจากคุณสมบัติด้านการศึกษาองค์ความรู้ และการได้รับความเห็นชอบจากสำนักงานกลต.พูดง่ายๆ ต้องสอบให้ผ่าน แล้วก็มีใบอนุญาตนั่นเองนะครับ การศึกษาองค์ความรู้ก็คือเนื้อหาที่เรากำลังเรียนกันอยู่นี่แหละนะครับ และอย่างการขึ้นคุณวุฒิในส่วนของ ไอ ซี เอ นะครับ ก็กำหนดคุณวุฒิขั้นต่ำไว้ก็คือต้องจบปริญญาตรีใช่ไหมก็มีคุณสมบัติด้านการศึกษานะครับ การคัดเลือกคนขาย ข้อต่อมานะครับถ้าเป็นการคัดเลือกคนขายเนี่ยและผลิตภัณฑ์ที่จะให้คำแนะนำเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความเสี่ยงสูงหรือเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความซับซ้อนที่ยากแก่การอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจเนี่ยนะครับอาจจะต้องมีกระบวนการในการคัดกรองนะครับคัดกรองการขายเพิ่มเติมตามความเหมาะสมนะครับยกตัวอย่างง่ายๆอย่างที่เราทราบแล้วว่าใบอนุญาตใหม่เป็นตัวของ plain แล้วก็ตัวของ complex complex คือตราสารที่มีความซับซ้อนนะ structure note หรือตราสารที่เป็นตราสารอนุพันธ์อย่างเงี้ยนะครับถ้ามีความซับซ้อนยากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการคัดกรองคนขายนะครับคนขายส่วนนี้ให้คำแนะนำทั่วไปคนขายส่วนนี้ให้คำแนะนำซับซ้อนได้อย่างเงี้ยนะครับ ข้อสามต้องมีการวิธีการสื่อสารให้กับลูกค้าด้วยนะครับว่าว่าคนขายเนี่ยเป็นคนขายที่รับการแต่งตั้งในการขายผลิตภัณฑ์นั้นจากจากตัวของบริษัทเองนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ถ้าใครมีอ่านหนังสือนะครับซื้อหนังสือของทาง ที เอส ไอ ตลาดหลักทรัพย์มาอ่านเห็นว่าหนัง จรรยาบรรณในเล่มนี้เนี่ยมีข้อดีอยู่ตรงที่ว่าจะมี case study เยอะมากมีตัวอย่างครับมีตัวอย่างเยอะมากซึ่งถ้าเราอ่านตัวอย่างแล้วปุ๊บเนี่ยมั่นใจว่าเราจะเข้าใจในส่วนที่คลิปที่พูดมาเมื่อกี้ค่อนข้างดีมากขึ้นนะครับยกตัวอย่างเนาะอาจจะไม่ได้พูดทุกตัวอย่างในเล่มนี้นะเพราะต้องบอกว่าเล่มนี้ตัวอย่างเยอะมากจริงๆนะครับเนี่ยผู้ประกอบธุรกิจกำหนดให้นายกทำหน้าที่ในการขายและการให้บริการผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีความซับซ้อนหากในระหว่างการขายและการให้บริการนั้นลูกค้ามีความประสงค์จะลงทุนในผลิตภัณฑ์ที่มีความซับซ้อน นะนายกขายผลิตภัณฑ์ทั่วไปได้แต่ลูกค้าอยากเขาได้ผลิตภัณฑ์ที่มีความซับซ้อนมากขึ้นเพราะฉะนั้นนายกทำได้ไหม ทำไม่ได้ ไม่สามารถให้บริการได้นายกก็ควรทำไงครับก็ต้องแจ้งให้กับลูกค้าทราบ และต้องมีอะไรอีกตัวของบริษัทเองเนี่ยนะครับก็ควรที่จะจัดให้มีคนขายอ่ะที่มีความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นั้นมาเป็นคนดูแลลูกค้าแทน เข้าใจเป็นสเต็ปเนาะ ทำงานได้แค่นี้ได้แค่ทั่วไปนะครับแต่ถ้าบริษัทมีการขายตัวของตราสารซับซ้อนนะครับคนที่แนะนำทั่วไปก็แนะนำได้ไหมไม่ได้ พอคนทั่วไปแนะนำไม่ได้ตัวของบริษัทเองในเมื่อขายตราสารซับซ้อนแล้วก็ต้องมีคนขายที่มีความรู้เพียงพอในการที่จะแนะนำตราสารนั้นให้กับลูกค้าด้วยนั่นเองนะครับ เรื่องต่อมา การจัดให้มีเครื่องมือที่ช่วยอธิบายความเสี่ยงของผลิตภัณฑ์อ่ะอันนี้น่าสนใจครับจัดให้มีเครื่องมือที่ช่วยอธิบายลักษณะความเสี่ยงของผลิตภัณฑ์อ่า อาจจะต้องมีเอกสารมีข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะและความเสี่ยงที่สำคัญของผลิตภัณฑ์อย่างเช่นตัวของ Fact Sheet มีเอกสารข้อมูลนะเกี่ยวกับลักษณะความเสี่ยง Fact Sheet นะครับและในกรณีที่ผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยอาจจะทำตัวของเอกสารเองนะครับเอกสารการตลาดต่างๆเนี่ยซึ่งอยู่ในรูปแบบที่เข้าใจง่ายเอกสารเหล่านั้นพูดง่ายๆครับก็ต้องถูกต้องไม่ผิดเพี้ยนนะครับไม่ผิดไปจากข้อมูลของบริษัทผู้ออกผลิตภัณฑ์ คือพูดง่ายๆเอกสารข้อมูลน่ะตัวของผู้ออกผลิตภัณฑ์เนี่ยอาจจะเป็นคนจัดทำเอง หรือบริษัทที่เป็นตัวของในหน้าในการขายนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นแบงก์ก็แล้วกันนะครับอาจจะขายกองทุนรวมของบลจ.นะบลจ.เองก็มีเอกสาร fact sheet ให้อยู่แล้วแต่ถ้าตัวของธนาคารเป็นคนทำเองเอกสารการตลาดเองนะครับเอกสารที่ทำมันก็จะต้องเป็นไงครับถูกต้อง ไม่ผิดข้อมูลต่างๆของผลิตภัณฑ์ต้องไม่ผิดไปจากผู้ออกนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องมีการเน้นนะครับลักษณะความเสี่ยงที่สำคัญอย่างชัดเจนด้วยในเอกสาร หรือถ้า ตราสารที่ขายนั้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความเสี่ยงทำไมสูงหรือมีความซับซ้อนหรือมีความซับซ้อนนะครับอาจจะจัดทำในรูปแบบของวิดีโอคลิปก็ได้หรือเป็น Visualize Presentation ก็ได้นะครับคือพูดง่ายๆภาษาเราๆเนอะก็กลัวว่าเดี๋ยวอธิบายเองก็จะไม่ครบถ้วน คนขายเนอะกลัวไม่ครบถ้วนก็จัดทำเป็นเป็นคลิปวิดีโอนะครับจัดทำเป็นตัวของ Presentation ไปเลยนะครับมาจากตัวของผู้ออกเลยนะเพราะฉะนั้นมันก็จะได้มาตรฐานในการที่จะอธิบายตัวของลูกค้าเห็นไหมนะครับอ่าอันนั้นคือตัวของเครื่องมือ เรื่องต่อมานะครับในกระบวนการขายและการให้บริการนะครับกระบวนการขายและการให้บริการเขาบอกว่าการรวบรวมข้อมูลและการวิเคราะห์ลูกค้าก่อนนำเสนอผลิตภัณฑ์มีอะไรบ้างนะครับ ต้องมีการจัดประเภทลูกค้าและรู้จักตัวตนที่แท้จริงของลูกค้าด้วย ก็จัดประเภทลูกค้ายังไงล่ะครับก็ต้องรู้ว่าลูกค้าที่เราจะไปให้บริการให้คำแนะนำเนี้ยเป็นสถาบันเป็น High Net Worth เป็น Ultra High Net Worth นะเป็นพวกรายใหญ่นะครับหรือเป็นตัวของรายย่อยก็ต้องจัดกลุ่มลูกค้าให้ชัดเจนนะครับนี่ตัวอย่างเห็นไหมขายกองทุนนะครับโดยลูกค้ามีคุณสมบัติตามคำนิยามเป็นพวก High Net Worth หรือ Ultra High Net Worth เนี่ยครับผู้ประกอบธุรกิจสามารถใช้วิธีการให้ลูกค้าเปิดเผยข้อมูลตนเองก็ได้คือ declare ตัวเองก็ได้นะครับและอาจจะขอเอกสารข้อมูลสินทรัพย์อื่นๆเพิ่มเติมจากลูกค้า ได้เช่นตกเน็ตโฉนดที่ดินอาคารสินทรัพย์ต่างๆเพื่อใช้ประกอบการพิจารณาตัวของคุณสมบัติในการเสนอขายให้กับลูกค้าที่เป็น High Net Worth เนาะนะมีเงินเยอะๆอาจจะให้ลูกค้ายืนยันตัวเองอะนะครับเปิดเผยข้อมูลตนเองโดยดูจากพอร์ตการลงทุนของลูกค้าหลักทรัพย์ลูกค้ามีอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าตัวทรัพย์สินต่างๆของลูกค้านี่คือวิธีการจัดประเภทของลูกค้า ข้อต่อมา มีวิธีการปฏิบัติงานซึ่งทำให้มั่นใจได้ว่าคนขายรู้จักตัวตนของลูกค้า เราต้องรู้จักลูกค้าจริงๆเนาะนะครับโดยทราบข้อมูลเกี่ยวกับผู้รับประโยชน์ทอดสุดท้ายใครคือผู้รับประโยชน์ทอดสุดท้ายอาจจะเป็นบุคคลธรรมดาที่เป็นเจ้าของบัญชีหรือการทำธุรกรรมที่แท้จริงอ่าซึ่งอาจพิจารณาข้อเท็จจริงในทางในทางพฤตินัยก็ได้นะครับใครเป็นคนรับประโยชน์อย่างชัดเจนนะครับใครเป็นเจ้าของบัญชีจริงๆนะครับให้คนอื่นมาเปิดบัญชีแทนหรือเปล่านะครับหรือเปิดบัญชีร่วมแล้วบัญชีร่วมนั้นเนี่ยจริงๆใครเป็นใครเป็นเจ้าของบัญชีคนนี้มาแค่เป็นนอมินีหรือเปล่าแบบเนี้ยนะครับหรือผู้มีอำนาจควบคุมหรือตัดสินใจทอดสุดท้ายเกี่ยวกับการทำธุรกรรมนะผู้มีอำนาจควบคุมการทำธุรกรรมทอดสุดท้ายเนี่ยคือคนที่อาจจะมีอำนาจในการตัดสินใจนะครับเปิดกับภรรยาไม่อาจจะยกตัวอย่างนี้เนาะนะครับภรรยาอาจจะมีอำนาจตัดสินใจในการซื้อขายแต่เป็นบัญชีร่วมอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่านี่คือเราต้องรู้จักลูกค้านะเราต้องรู้จักลูกค้าจริงๆนะครับ ทีนี้มาดูต่อครับเขาบอกว่าถ้าตัวของบริษัทหรือผู้ประกอบธุรกิจเองเนี่ยได้รับข้อมูลของลูกค้าไม่เพียงพอหรือพบว่าข้อมูลมีลักษณะน่าสงสัยเห็นไหมง่ายๆทำให้ไม่สามารถระบุตัวตนที่แท้จริงของลูกค้าหรือผู้รับประโยชน์ได้พวกเราน่าจะเดาได้เลยอะไรขึ้นก็คือต้องปฏิเสธการให้บริการแก่ลูกค้ารายดังกล่าว ลูกค้ายืนยันตัวตนไม่ได้นะหรือเราได้รับข้อมูลของลูกค้าไม่เพียงพอหรือสงสัยว่าข้อมูลของลูกค้านั้นเป็นเท็จ นะครับอาจจะไม่ใช่ข้อมูลของลูกค้าจริงๆบัญชีเป็นบัญชีเมคมาเป็นบัญชีปลอมมานะครับเอกสารโฉนดดูแล้วเอ๊ะทำไมมันถ่ายเอกสารมาเลือนลางจางๆขอต้นฉบับก็ไม่มีอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะต้องปฏิเสธการให้บริการกับลูกค้ารายดังกล่าว นั่นเอง การทำความรู้จักลูกค้านะครับมาดูต่อการทำความรู้จักลูกค้าและการประเมินความเหมาะสมในเรื่องการลงทุนเขาบอกว่าคนขายต้องสามารถรวบรวมนะครับข้อมูลของลูกค้าอย่างครบถ้วนแล้วก็เพียงพอคือมีระบบการสอบถามข้อมูลแล้วก็ทำความรู้จักลูกค้าที่เรียกว่า know your client เนี่ยนะครับลูกค้าเป็นใครทำอาชีพอะไรแหล่งที่มารายได้มาจากไหนอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องพูดง่ายๆครับสามารถรวบรวมข้อมูลของลูกค้าได้เพียงพอเพื่อเราจะได้แนะนำลูกค้าได้อย่างถูกต้องนะครับโดยอาจจะใช้แบบฟอร์มนะครับในการทำ suitability นะครับแบบฟอร์มประเมินนะครับแบบฟอร์มประเมินความเสี่ยงของลูกค้าเนี่ยนะครับ ตามมาตรฐานที่สำนักงานกลต.จัดทำขึ้นเป็นแนวทาง ซึ่งกลต.ก็มีตัวอย่างให้นะแบบฟอร์มซุดเนี่ยที่คำที่เราเราเรียกว่าซุดเนี่ยนะครับหรือก็บอกว่าบริษัทอาจจะทำเองก็ได้ไม่เป็นไรเห็นไหมพัฒนาเองได้ในรูปแบบอื่นนะครับซึ่งต้องมั่นใจได้ว่าถ้าพัฒนาเองเนี่ยเราบริษัทเองเนี่ยจะได้ข้อมูลที่เพียงพอในการที่จะประเมินระดับความเสี่ยงในการลงทุนนะครับของผู้ลงทุนนะที่สามารถยอมรับได้ด้วยนะครับคือพูดง่ายๆว่าเราต้องหาข้อมูลของลูกค้าให้ได้นะครับกลต.มีแบบตัวอย่างในแบบประเมินนะครับแบบ suitability อยู่นะครับซึ่งเป็นตัวอย่างให้เป็นไกด์ไลน์แต่ถามว่าตัวบริษัทเองจะออกเองได้ไหมออกได้นะครับแต่ก็ต้องมั่นใจว่าที่ทำมาเองนั้นนะนะครับมันสามารถที่จะได้รับข้อมูลของลูกค้าเพียงพอด้วยและทั้งนี้ทั้งนั้นและสามารถให้คำแนะนำเกี่ยวกับการจัดสรรการลงทุน asset allocation เพื่อนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมแก่ลูกค้าได้นะ คือพอประเมินความเสี่ยงแล้วเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องก็ต้องเรียกว่า basic asset allocation นะครับก็คือแนะนำการจัดสรรการลงทุนเบื้องต้นให้กับลูกค้าได้นะจัดสรรการลงทุนลูกค้าเหมาะจะลงทุนในตราสารทุนสัดส่วนเท่าไรตราสารหนี้สัดส่วนเท่าไรนะครับหรือว่าเงินฝากสัดส่วนเท่าไรเนี่ยนะครับก็ต้องแนะนำการจัดสรรการลงทุนเบื้องต้นให้กับลูกค้าได้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับต้องเน้นย้ำคนขายของตนไม่ให้ทึกทักว่าผลิตภัณฑ์หนึ่งผลิตภัณฑ์ใดเหมาะสมกับลูกค้าทุกรายในกลุ่มประเภทเดียวกัน ลูกค้าแต่ละคนไม่เหมือนกันครับเราแต่ละคนก็รับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากันนะครับฐานะแตกต่างกันรายได้แตกต่างกันภาระความรับผิดชอบไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ใดผลิตภัณฑ์หนึ่งไม่ได้เหมาะกับลูกค้าที่อาจจะอยู่ในช่วงอายุเดียวกันทุกคนช่วงอายุเดียวกันก็มีข้อแตกต่างกันนะเพราะฉะนั้นอย่าทึกทักว่าผลิตภัณฑ์นี้เหมาะสมกับลูกค้าทุกคนนะครับนะต้องเน้นย้ำคนขายนะ หัวข้อต่อมาต้องมีการประเมินความรู้ความสามารถในการลงทุนของลูกค้าเห็นไหมต้องมีการจัดทำ knowledge assessment นะครับเพิ่มเติมในกรณีเสนอขายผลิตภัณฑ์ที่มีความเสี่ยงสูงหรือมีความซับซ้อนต้องมีการประเมินความรู้ลูกค้าเพิ่มเติมนะว่าลูกค้าเข้าใจความเสี่ยงของตราสารดังกล่าวหรือเปล่านะครับเหมาะสมไหมในการที่ลูกค้าจะลงทุนนะครับตราสารที่ที่มีความซับซ้อนนะครับอย่างตราสารหนี้ที่เป็น Basel ทรี อย่างเงี้ยนะครับซับซ้อนอย่างเงี้ยนะครับลูกค้าเข้าใจความเสี่ยงของตราสารดังกล่าวหรือเปล่าโดยอาจจะพูดคุยสอบถามถึงอะไรบ้างนะครับที่ที่เราจะได้ข้อมูลของลูกค้าเพิ่มเติมมีอะไรบ้างอ่ะลูกค้า จบมาทางด้านการเงินไหมอย่างเงี้ยนะครับ สาขาคณะวิชาใดมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุนมากน้อยขนาดไหนอ่าหรือมีอาจจะมีสอบมีคุณวุฒิซีซ่ามี ซี เอฟ เอ อย่างเงี้ยนะครับแสดงว่าลูกค้าก็มีความเข้าใจลงทุนตราสารที่ซับซ้อนได้อย่างเงี้ยนะครับ ประสบการณ์การทำงานอ่านะครับอาจจะเคยทำงานอยู่บริษัทหลักทรัพย์ อยู่บลจอย่างเงี้ยนะครับเออทำงานในส่วนงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวข้อง มันก็สามารถที่จะประเมินได้ว่าเออลูกค้าก็น่าจะมีความรู้ความเข้าใจในตราสารเหล่านี้ ประสบการณ์การลงทุนอ่านี้ก็สำคัญนะครับ อาจจะสอบถามลูกค้าว่าลูกค้าเคยลงทุนในตราสารที่มีความเสี่ยงสูงไหมนะครับ ไปลงทุน derivative ไหมตราสารอนุพันธ์ไหมนะครับ ลงทุนในตราสารที่มีความซับซ้อนมาก่อนหรือไม่ ลงทุนมานานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่านี่ก็คือข้อมูลเพิ่มเติมที่เราสามารถที่จะสอบถามลูกค้าได้กรณีที่ลูกค้าเนี่ยนะครับมีการเสนอขายผลิตภัณฑ์ที่มีความเสี่ยงสูงนั่นเอง ทีนี้ในการทำทำแบบประเมินความเหมาะสมในการลงทุนของลูกค้าหรือตัวของสุดเทสเนี่ยนะครับเขาบอกว่าผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยสามารถยกเว้นได้นะ ยกเว้นการทำได้ ในกรณีที่เป็นการให้บริการลูกค้าตามหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการติดต่อและให้บริการลูกค้า เช่น เป็นพวกลูกค้าสถาบัน นะลูกค้าสถาบันอาจจะไม่ต้องทำชุดก็ได้ คนที่เป็นลูกค้าสถาบันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีบุคคลบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถอยู่แล้วนะครับ หรือเป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็น High Net Worth ซึ่งมีสถานะในพิมพ์ผิดนะครับ ที่เป็นนิติบุคคล ซึ่งนะพวก High Net Worth นะที่เป็นนิตินะ High Net Worth ที่เป็นนิติบุคคล ซึ่งแสดงเจตนาเป็นลายลักษณ์อักษรที่จะไม่รับการประเมินความเหมาะสม นะครับในการลงทุนหรือการทำธุรกรรมนะต้องเป็น High Net Worth ที่เป็นนิติบุคคลนะ อันนี้เน้นนะครับ ซึ่งจะต้องทำเจตนาเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยเป็นหลักฐานให้ด้วยว่าเออไม่ประสงค์ในการที่จะประเมินความเหมาะสมในเรื่องการลงทุนนะครับ การจัดทำประเมินความรู้นะครับ การจัดทำความประเมินความรู้ของลูกค้าหรือเรียกว่า knowledge assessment เนี่ยนะครับ สามารถทำในรูปแบบใดก็ได้ครับ สามารถทำให้ลูกค้าประเมินความรู้จากการที่สอบถามพูดคุยประเมินจากแบบฟอร์ม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคีย์หลักๆก็คือว่าประเมินมาแล้วเนี่ยเราต้องนำผลการประเมินไปทำอะไรครับ ไปใช้ด้วย ไม่ใช่ประเมินมาแล้วลูกค้าไม่มีความรู้แต่ฉันอยากจะขายแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ มันต้องนำผลการประเมินไปใช้ด้วยนั่นเอง เรื่องต่อมานะครับ การมีระบบตรวจสอบและการเก็บรักษาข้อมูลของลูกค้านะครับ ต้องตรวจสอบให้มั่นใจได้ว่าลูกค้า เป็นคนให้ข้อมูลด้วยตนเอง เป็นคนให้ข้อมูลด้วยตนเองนะครับ เอกสารที่เกี่ยวข้องทั้งหมดต้องลงนามโดยใครครับ ลูกค้าเท่านั้น คนอื่นลงนามไม่ได้ เก็บรักษาข้อมูลของลูกค้าในที่ที่ปลอดภัยเพื่อป้องกันการสูญหายอันนี้ง่ายนะครับ ป้องกันการสูญหายการแก้ไข หรือการเข้าถึงโดยผู้ที่ไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง นะต้องมีสถานที่เก็บอย่างชัดเจนนะครับ ใครสามารถเข้าไปเปิดดูไฟล์เอกสารได้บ้าง ใครสามารถที่เอาเอกสารมาได้บ้างนะครับ มันทบทวนปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนแปลงข้อมูลส่วนตัว เรารับเรื่องมาจำไว้นะ เรารับเรื่องมาได้ และก็ส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นคนจัดทำเป็นคนเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูลของลูกค้านะครับ มีวิธีการปฏิบัติงานในการรวบรวมข้อมูลของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับลูกค้าในกรณีการเสนอขายหน่วยลงทุน ซึ่งผู้ประกอบธุรกิจให้บริการแบบไม่เปิดเผยชื่อลูกค้าที่เรียกว่าบัญชี Omnibus Account ตัวนี้นะครับ มันต้องมีวิธีการปฏิบัติงานในการรวบรวมข้อมูลของลูกค้าอย่างอย่างชัดเจนนะสอบถามลูกค้า ชื่อลูกค้าจริงบัญชีเราเนี่ย Omnibus เนี่ยนะครับจะมีการการสอบถามข้อมูลของลูกค้าเพิ่มเติมเนาะตัวของลูกค้าเองหมายเลข ไอ ดี บัตรประชาชนตัวของรายละเอียดของครอบครัวอย่างเงี้ยนะครับเพราะบัญชีเหล่านี้จะไม่เปิดเผยชื่อลูกค้าอย่างเช่น บางบลจ.ขายก็เป็นแบบไม่เปิดเผยชื่อลูกค้านะครับหรือในปัจจุบันบริษัทประกันนะครับขายผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวของ Unit Link นะครับกองทุน Unit Link กองทุนรวมที่ควบกับตัวของประกันใน Unit Link เนี่ยก็เป็นบัญชีที่เป็น Omnibus Account อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีวิธีการในการที่จะสอบถามอย่างชัดเจนด้วยว่าข้อมูลของลูกค้าเพิ่มเติมเนี้ยเป็นใครมีอะไรบ้างนะครับเพราะมันจะมีเกณฑ์ในการพิจารณาที่เราจะคุยกันต่อไปในเรื่องหลังๆนะครับก็คือถือครองหน่วยลงทุนเนี่ยจะเกินหนึ่งในสามของหน่วยลงทุนทั้งหมดหรือเปล่าอันนี้ไม่ต้องจำนะครับคือพูดง่ายๆว่าต้องดูด้วยว่ามีวิธีการปฏิบัติงานนะครับในการรวบรวมข้อมูลของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับลูกค้า ในกรณีบัญชีนั้นเป็นบัญชีที่เป็น Omnibus ด้วยนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวเราจบคลิปนี้กันไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปต่อไปครับคลิปหน้าครับ